ทดเออทำไงให้มันขับสนุกเพิ่มขึ้น มันมีอยู่สองวิธีครับ วิธีที่หนึ่งก็คือ ใส่กรองผ้า กรองผ้าเลือกกรองที่มีคุณภาพ ให้คุณไปลองเลยทุกยี่ห้อ คุณจะเชื่อใครก็ได้ อย่างพี่แพนลองกรอง บี เอ็ม ซี อ่ะก็ลองสอบถามพี่แพนดูว่า บี เอ็ม ซี เป็นยังไง ส่วนผมลองเฟกเพราะว่าเฟกนั้นมีการทดลองให้เห็นว่าเออมันเป็นลักษณะแบบไหน ผมก็ใช้เฟกมาสองลูกทั้งสองลูกเลย ซื้อเฟกมาทั้งคู่นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเฮอริเคนพี่ชายผมเองนี่แหละครับ ใช้เฮอริเคนกับ Toyota Fortuner นะครับ บางคนใช้ Datatec ส่วนคนที่ใช้ Datatec ลองคอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยครับว่าเป็นยังไงสำหรับคนที่ใช้ Datatec นะ เพราะตัวผมเองผมก็อยากจะทดลองแต่ว่างบประมาณมันไม่ให้นะครับ และก็ถามว่าสำหรับผมอะเฟืองท้ายไหนดีสุด รถยกสูงของผมล้อ สิบเจ็ด นิ้วใช้เฟืองท้ายเบอร์ สามจุดห้า ผมบอกว่า